เอ้าจังไดครับผม ผู้ใดมักเชฟ รักเชฟมาทางนี้ครับผมกับเชฟ 2.5 LT ปี 2018 ครับผม รถไม่มีศูนย์ไฟแนนซ์ไม่ค่อยรับจัดแต่จ่าเข้มจัดให้ครับ นี่โปรโมชั่นผ่อน2,900 1 ปีครับผมหมดโปรผ่อนราคาเต็มอยู่ 5,200 กว่าบาทครับ ดูการแต่งก่อน 3 นิ้วนะครับผมนี่ดูล้อเวลนะฮะโอ้โหนะครับอ่ะไปฟังเสียงท่อก่อน นี่ข้ามขั้นตอนนี้ไม่ได้ ตามจริงนะครับควรจะไม่ได้ฟังแต่ครั้งแรกอ่ะดูอ่ะ <laughs> ขวัญใจด่านตรวจพี่น้อง <laughs> อ้าวให้ดูภายในนิดนึงครับ คันนี้เลขไมล์52,000นะครับ นี่หน้าจอสัมผัสเกียร์ 6 สปีดเบาะผ้านะกุญแจรีโมทกระจกไฟฟ้าแคปเปิดได้นะครับ ในราคาค่าตัว 320,000 บาทนะครับ ให้ดูห้องเครื่องยนต์นี่เอาเดิมๆครับ เน้นแค่แต่งข้างนอกหล่อๆครับไอ้พวกข้องตรงข้องแต่งนี่ไม่ค่อยทำครับ เพราะว่าเวลาพังมันซ่อมยากนะฮะเอาสนใจติดต่อสอบถามได้เลยครับ เบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ต่างจังหวัดไม่ต้องมาทำสัญญาถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านจ่าเข้มจัดให้รับรถแน่นอนแจ้ง